มา มา มาพี่น้อง ตำซั่วนะครับ บ่แม่นกุ้งสดเด้อ กุ้งสุก <laughs> เบ้ย ข้าวสวยครับพี่น้องครับนี่ จวด มา มาพี่น้อง เบ้ย คักขนาดเลย หลักฐานนี่เห็นครับพี่น้องครับ นี่ครับ บักกอก เบ้ย สมกับอยากครับพี่น้องมาเนี่ย ตำใส่บักกอก โอ้ย เข้ากันครับ โอ้ย พี่น้อง นี่ครับ